นุญาตปรึกษาหารือท่านประธานนะครับเกี่ยวกับการดำเนินการการประชุมสภาผู้แทนราษฎรตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรข้อที่ เก้าสิบ เกี่ยวกับการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญสามสิบห้าคณะนะครับเราอยากจะปรึกษาหารือว่าจะควรจะใช้เวลาตอนนี้ได้ไหมนะครับในการปรึกษาหารือใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับหรือว่าทางท่านประธานอยากจะให้ดำเนินการอย่างไรครับ
แต่ขอไม่เป็นลักษณะอภิปรายนะครับ ผมขอให้ไม่เกินสองนาทีนะครับเชิญครับ
ครับ ได้ครับเอ่อเรียนประธานสภาที่เคารพครับผมขออนุญาตหารือนะครับเกี่ยวกับข้อบังคับข้อที่เก้าสิบครับของประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่พูดถึงการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญขึ้นทั้งหมดสามสิบห้าคณะครับผมเข้าใจดีนะครับว่าโดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ยสภามักจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญสามสิบห้าคณะต่อเมื่อมีการตั้งรัฐบาลใหม่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ด้วยกติกาการเมืองที่ไม่เป็นปกตินักนะครับตอนนี้ก็ทำให้สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกนั้นดำเนินการมาครบหนึ่งเดือนวันนี้พอดีครับหรือว่าคิดเป็นหนึ่งในสี่ของสมัยประชุมนี้นะครับดังนั้นครับท่านประธานผมเลยอยากจะปรึกษานะครับท่านประธานผ่านไปยังผู้แทนราษฎรทุกท่านนะครับว่าถึงเวลาแล้วหรือไม่นะครับที่เราจะมีการปรึกษาหารือเพื่อจัดตั้งคณะกรรมาธิการสามัญสามสิบห้าคณะ ที่ผมพูดแบบนี้นะครับเหตุผลหลักก็เพราะว่าเราต้องการจะเพิ่มกลไกนะครับในการรับเรื่องในการศึกษาและก็ในการเร่งรัดการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เราเข้าใจดีนะครับว่าในส่วนของกลไกฝ่ายบริหารนั้นสังคมและพวกเราเองก็อาจจะยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับว่าเราจะหาสมดุลที่ดีอย่างไรระหว่างการมีรัฐบาลที่เร็วกับการมีรัฐบาลที่เป็นไปตามมติมหาชนผ่านผลการเลือกตั้ง แต่ในส่วนของกลไกฝ่ายนิติบัญญัติผมคิดว่าปัญหาในลักษณะนั้นไม่มีอยู่นะครับท่านประธานและเราสามารถเดินหน้าในการตั้งกรรมาธิการสามัญสามสิบห้าคณะได้เลยเหมือนกับที่ท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ชี้แจงกับผู้แทนราษฎรทุกคนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าได้มีการคำนวณสัดส่วนนะครับแล้วก็จัดสรรสัดส่วนของกรรมาธิการตามแต่ละพรรคการเมืองได้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นผมจึงหวังว่าเพื่อนสมาชิกทุกคนที่ได้แสดงความห่วงใยผ่านสื่อสาธารณะนะครับว่าปัญหาของประชาชนนั้นรอไม่ได้จะมาร่วมกับผมในการสนับสนุนให้มีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการสามัญสามสิบห้าคณะโดยเร็วโดยที่ยังไม่ต้องรอให้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ผมทิ้งท้ายด้วยกันบอกว่าผมเข้าใจดีนะครับว่าคงไม่ใช่เป็นอำนาจของประธานที่จะสามารถสั่งการได้นะครับข้อเสนอของผมก็เลยอยากจะฝากท่านรองประธานเรียนไปยังท่านประธานนะครับให้เร่งนัดการประชุมนะครับเชิญชวนตัวแทนของทุกพรรคนะครับเพื่อมาร่วมกันประชุมในข้อเสนอนี้นะครับเพื่อให้เรามีการตั้งกรรมาธิการสามัญสามสิบห้าคณะได้อย่างเร็วที่สุดครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับท่านสุธรรมเป็นประเด็นเดียวกันไหมครับ ครับเชิญท่านสุธรรมแล้วก็ท่านจุลพันธ์นะครับขอสั้นๆนะครับครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนายสุธรรมแสงประทุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ก็เห็นด้วยกับข้อกังวลที่เพื่อนสมาชิก